สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี โอ้ใจเย็นครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกคนครับ สวัสดี พบกับรายการสุขเกษม Good Talk รายการที่นำเรื่องราวดีๆมีสาระ และมีประโยชน์มาบอกกันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของความ เงียบสงบ คือจะมาพูดถึงเรื่องของประโยชน์ของความเงียบสงบ 18 ข้อ ประโยชน์ของความเงียบสงบ 18 ข้อ นะครับ ที่จะมาฝากวันนี้ หากคุณเคยได้ ทดลองใช้อารมณ์แห่งความสงบเนี่ย คุณจะพบว่า มันจะมีสิ่งดีๆ สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ โดยเฉพาะความคิด คุณจะเกิดความคิดดีๆผุดขึ้นมาในหัวคุณ อีกทั้งยังสามารถทำให้คุณ พบกับความสำเร็จ อะไรได้ง่ายมากขึ้น ก็ขอให้ คุณทุกคนช่วย กด แชร์ และก็กดแบ่งปัน กดแชร์กดแบ่งปันกดไลค์ก็ได้ครับ เพราะว่าเวลาที่คุณกดไลค์กดแชร์เนี่ยทาง Facebook เนี่ยเขาจะรู้ว่า คุณเนี่ยมีส่วนเอี่ยวกับการปฏิสัมพันธ์ มันส่งผลให้คุณจะได้รับข้อมูลที่ดีๆของ Facebook ด้วย แล้วก็จะมีอะไรที่ข่าวอะไรที่ดีๆให้คุณได้มากมายหลายเรื่องเลยทีเดียว เพราะเขาจะรู้ว่าอ๋อคุณใช้แอปเขาไม่ได้ใช้มาเปิดเฉยๆต้องมีปฏิกิริยาสัมพันธ์เขาชอบ นี่คือรายการสุขเกษม Good Talk ครับรายการที่นำเรื่องราวดีๆมาบอกให้แก่พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอา ลูกๆและหลานฟังครับ มันมีพลังงานอยู่2พลังงานครับ พลังงานแรกก็คือพลังงานที่อยู่ภายในกับพลังงานที่อยู่ภายนอก พลังงานนี้คืออะไร พลังงานเนี่ยมันเป็น เหมือนเรามีกำลังยกของ ได้อะเราคนเราแข็งแรงอะแต่เนี่ยพลังภายในภายนอกเนี่ยมันคือมันมีอยู่ ทั้งหมด ในโลกของเราเนี่ยมันจะมีพลังงาน ทั่วไปหมดเลย เพราะงั้นตอนนี้เราก็มาพูดถึงประโยชน์การทำสมาธิ การจะทำการทำสมาธิหรือการที่ทำให้จิตใจเงียบสงบได้เนี่ย มันจะต้องมีการลงมือทำ และถ้าใครไม่เคยทำ ก็รีบทำซะนะ เพราะว่ามันจะเกิดประโยชน์แก่ที่ผมบอกมา 18 ข้อดังนี้ ข้อที่1ครับ ถ้าคุณได้ลอง ฝึก ความเงียบสงบ อยู่กับความเงียบสงบได้ คุณจะกลายเป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้น มันจะเป็นโดยอัตโนมัติ ก็ปกติถ้าเกิดจิตใจเรามันวุ่นวายอะไรต่างๆนานากับโลกภายนอกมากขึ้น พอถึงเวลาหนึ่งที่คุณได้เรามาฝึกจิตใจให้มันสงบเนี่ย คุณจะเคยชิน และเวลาที่คุณไป อยู่กับชีวิตประจำวัน คุณจะใจเย็นมากขึ้น อันนี้ประโยชน์ข้อที่1 ประโยชน์ข้อที่2ครับ จะทำให้คุณเนี่ยเกิดไอเดียความคิดออกแบบสร้างสรรค์ จะเกิดผลงานดีๆออกมามากมาย ถามว่าทำไม ก็เพราะว่าเวลาที่คุณมีจิตใจที่มุ่งอยากจะทำอะไรก็ตาม เวลาคุณใช้พลังงานของ ที่อยู่ภายในคือใช้ความสงบเนี่ย พลังภายในเนี่ย มันก็จะทำให้คุณมีความคิดออกแบบสร้างสรรค์ได้ดี ผลงานอะไรออกมาได้ดี ก็ต้องอาศัยความสงบนี่แหละครับ ประการที่3ครับ พลังของความเงียบสงบเนี่ย มันจะทำให้ถ้าคุณมีการวางแผน งานหรือว่าวางแผนชีวิต วางแผนการเงิน วางแผนการ อนาคต แม้แต่วางแผน ในชาติต่อๆไปเลยก็ได้ ว่าจะไปอยากเกิดเป็นอะไร คุณเองก็ จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ว่า มันจะเกิด ความคิด เป็นแผนการ ที่ ง่ายและดี พูดง่ายๆว่าผลงานที่เกิดจากการวางแผนของคุณเนี่ย มันจะส่งผลให้ คุณ ได้ผลงานที่ยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่ ไม่ว่าแผนงานที่คุณจะคิดทำเนี่ย มันจะเล็กหรือใหญ่ก็ตามนะครับ ข้อที่4ครับ ประโยชน์ของพลังแห่งความเงียบสงบเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนพูดน้อย พูดน้อย ตำหนิคนน้อยลง แต่จะบอกประโยชน์มากขึ้น แล้วก็บางอย่าง ก็ไม่คุณก็จะรู้เองว่า เอ๊ะไม่อันไหนไม่ควรพูดมาก อันไหนควรพูดน้อย แล้วคุณก็จะพูดแต่เรื่องที่มันใช่ประโยชน์ ไอ้เรื่องไม่ใช่ประโยชน์คุณจะไม่พูดนะครับ ประการที่5นะครับ พลังของความเงียบสงบเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ย เป็นคนที่ เป็นนักฟังที่ดีว่างั้น เพราะอะไร เพราะคุณจะเคยชินกับการที่สงบ พอสงบแล้ว เวลาคุณไปอยู่กับเพื่อนฝูง คุณจะเป็นคนฟังมากกว่า ฟังมากกว่าที่จะพูดออกไปนะครับ แต่อาจจะต้องใช้พลังความสงบที่มากขึ้นหน่อยนะครับ ประการที่6 ทำให้คุณสามารถทบทวนมองเห็นข้อผิดพลาด ใน อดีต และแก้ไขได้ในปัจจุบันนะครับ ข้อที่7 พลังของความเงียบสงบ มันจะส่งผลให้คุณเนี่ยมีประสบการณ์ของการเป็นคนช่างสังเกต ข้อที่8ครับ พลังของความเงียบสงบมันจะทำให้คุณมองเห็นความจริงของชีวิต ได้ชัดเจน ดีขึ้น ต่อไปข้อที่9ครับ พลังของความเงียบสงบจะทำให้จิตใจของคุณ งดงาม ยิ่งขึ้นครับ ต่อไป ข้อที่10คุณจะเป็นคนที่ รู้จักเหตุรู้จักผล ดีกว่าก่อนเยอะเลยถ้าคุณไม่หากว่าคุณได้ลองใช้พลังเงียบสงบลองมาใช้เนี่ย มาดูข้อ11ข้อ11มันจะทำให้คุณเนี่ยมีความ ยับยั้งเรื่องความ เรียกว่ายังไงพูดไงดีมีความยับยั้งชั่งใจดีขึ้น <coughs> ดับอารมณ์ร้อน ง่ายขึ้น นี่คือพลังเงียบสงบนะถ้าคุณทำนะ ประการที่12ครับ มันจะทำให้คุณสามารถมองเห็น <coughs> ถึงความสำคัญของ การจัดเรียงลำดับ ในเรื่องว่าอะไรควรมาก่อนอะไรควรมาหลังได้ง่ายอันนี้พลังของความเงียบสงบนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่13พลังของความเงียบสงบจะทำให้คุณ <coughs> บรรลุเป้าหมายความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ข้อที่14ถ้าคุณเป็นคนที่มีความเงียบสงบดีนะ จะมีคนเคารพนับถือคุณมากขึ้นแล้วก็มีคนอยากเข้าไปใกล้ชิดคุณมากขึ้น ข้อที่15ถ้าเกิดว่าคุณใช้พลังของความเงียบสงบแล้วก็ได้ศึกษาลึกลงไปคุณจะทำให้คุณเนี่ยทราบถึงความจริงที่ลึกกว่าคนทั่วไปที่เขาไม่ทราบ พูดง่ายๆว่า เอางี้ว่าก็เหมือนกับว่าเราจะอาจจะได้วิชา3เลยเถอะคือรู้อดีตชาติรู้ถึงเรื่อง ความเป็นไปของสัตว์ ของกรรมต่างๆได้ มากกว่าคนทั่วไปที่ไม่ทำข้อที่16มันจะทำให้คุณสามารถแยกแยะดีชั่วออกจากกันได้ง่ายขึ้น ข้อที่17มันจะทำให้คุณเวลามีการตัดสินใจอะไร มัก ถูกต้อง อ่ะ มันอาจจะไม่ได้ถูกต้อง ทุกครั้งหรอกแต่ว่า ถ้าคุณได้พลังของความสงบเนี่ยมันจะมีการกรอง อะไรบางอย่างให้คุณ ในการตัดสินใจทำอะไร มันจะตัดสินใจไปในสิ่งที่ถูกต้อง ข้อที่18เมื่อ แผ่เมตตาด้วยความสงบออกไปยังจักรวาลทั้งหมดมันจะส่งผล เวลาที่คุณใช้ความสงบแล้วเนี่ย คุณเคยชินกับความสงบปั๊บความสงบแล้ว คุณจะเห็นว่ามันเป็นความสุข ในที่มันต่างจากความพึงพอใจ พอคุณได้สงบปุ๊บมันจะ ทำอารมณ์ตรงนี้แล้วแผ่เอาความสงบเนี่ยไปยังสรรพสิ่ง ทั่วสากลจักรวาลเลย ทั้งหมดคือจักรวาลเนี่ยมันจะไกลพ้นเราไม่รู้หรอกว่ามันจะไปที่สิ้นสุดไปแค่ไหน แต่ว่าถ้าจิตใจของคุณเป็นผู้ที่สงบ ความวุ่นวายไม่มีตรงพลังตรงนี้มันจะส่งผลให้ มันมีการตอบสนองกลับมาหาคุณทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อ เพราะเนี่ยคือผลดีมากๆเลยนะครับแล้วเวลาที่สังเกตว่าที่เราบางทีเราได้ศึกษาเอ๊ะแล้วพระท่านสอนให้แผ่เมตตาเรื่องต่าง ธรรมดาธรรมชาติเนี่ยมันก็คือพลังพวกนี้มันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ ถ้าหากเราไม่ได้สนใจศึกษาหาความรู้ เราไม่สนใจศึกษาหาความรู้นะข้อนี้มันจะ ไม่ทำให้เราได้ พัฒนาจิตใจไปได้ ผมได้บอกเสมอว่าชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้ยาวมันสั้น อย่าง ผมอยู่ที่เนี่ย ก็จะมีคน รอบข้างเนี่ยก็มีการ <coughs> ติดโควิดกันไปอ่ะ ก็ทำให้เราต้องระมัดระวัง <coughs> ตัวมากขึ้นในนี้ไอก็ไม่ได้ ติดนะแต่มัน <laughs> ก็คือต้องระวังอยู่ทีนี้ก็บอกให้ถึงว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้ยาวมันสั้น เพราะฉะนั้นในชีวิต24ชั่วโมงในแต่ละวัน แบ่งใจมาที่ความสงบ บ้าง ความสงบเนี่ยก็อยู่ในกุญแจ มหัศจรรย์ดอกที่4กุญแจดอกเนี่ย ผมมีสิ่งที่คุณจะให้เรียนเนี่ย5กุญแจมันมีทั้งหมด5ดอก1ความรักสำนึกคุณ2ความเหนียวกล้า3ความต้องการลงมือทำ4ความสงบ5ความรู้อย่าง ชาวระยะบุคคล เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นสิ่งที่มัน shortcut มาก shortcut มากสำหรับว่าที่เราจะทำความเข้าใจอันเป็นพื้นฐานซึ่งในตัวบริบทก็ต้องมีอีกจากนั้นมันจะกระจายความรู้เนี่ยออกไปคุณจะมองเห็นความรู้ทั้งหมด ได้ง่ายขึ้น วันนี้ก็เห็นประโยชน์จริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากกว่านี้แต่ผมเอาคัดมาในช่วงเวลาเท่านี้ เพียงเท่านี้ ในการเรียนการศึกษาเนี่ยกับ FocusMindForum เนี่ย จะได้ผลดีเนี่ยมันต้องเรียนกันอย่างน้อย3วันจริงๆแล้ว3วันมาเรียนด้วยกัน3วันเพราะมันจะเข้าใจถึงพื้นฐานแล้วการเรียนไม่ได้มาเรียนแบบ สอนแบบว่าพูดแล้วมาแค่ฟังแต่คุณจะทำงานร่วมกับการทำงาน ในเรื่องของจิตวิญญาณที่คุณมีซึ่งเราก็จะใช้อาศัยประสบการณ์ที่มีอยู่แล้วพูดให้ฟัง ว่าอย่างนี้อย่างนี้ตัวคุณเองก็จะมีประสบการณ์แล้วก็มีการพูดให้ฟัง บางครั้งเราก็มีการแชร์ความรู้กันและทำให้คุณมองเห็นเป็นกระจก เป็นภาพที่สะท้อนมาหาคุณได้ เนี่ยคือสิ่งที่ มันเป็นความมหัศจรรย์มากเลยในการ ที่ใครจะมาเรียนกับ FocusMindForum ถ้าหลังจาก โควิดหมดไปผมก็หวังอย่างยิ่งว่า คุณควรจะเรียน คือมันไม่ต้องอายมันควรจะเรียนเพราะเนื่องจากว่าจิตใจเนี่ยบางทีเราไม่ได้คิดจะพัฒนาเขาเลย เราก็จะใช้ชีวิตอยู่ไปประมาณว่าวัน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 ให้มันเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาอย่างนั้นไม่ใช่ แม้แต่พูดว่าความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาแต่ เรามองเห็น อะไรที่ลึกกว่า ที่เราเคยคิดแค่นั้นไหมว่าเอ๊ะความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์อะไรเงี้ยแล้วมันเป็นทุกข์ยังไงลักษณะพวกนี้มันทำให้เราเนี่ยมองไม่ออกหรอกถ้าเราไม่ใช้พลังของความเงียบสงบเอามาใช้เลย และการจะทำของความเงียบสงบเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการขั้นตอนอีกว่าก่อนที่เราจะพบความสงบเนี่ยเราต้องเคลียร์อะไรบางอย่างบ้าง เห็นไหมครับไม่ได้ <laughs> เป็นกระบวนการเพราะฉะนั้นความสุขในเรื่องของความ ต้องการเนี่ยที่เราแนะนำให้คุณต้องการความสุขอะ3แบบ1พึงพอใจสงบนิพพาน ทำไมเราจะต้องเรียนอย่างน้อยก็ต้อง3วัน3วันนะแต่ว่าลักษณะการเรียนทุกวันนี้เราอาจจะ ไม่มีเวลาแต่ก็ดีที่สุดแหละก็คือการที่เรียนลักษณะเป็นคอร์สสอนออนไลน์นะแล้วก็มีเขาสอนออนไลน์50ข้อคิดพลิกชีวิตให้ดีขึ้นมันคือการเตือนสติกันนี่เองกับอีกเรื่องของ5กุญแจปลดล็อกความ ทุกข์5มันปลดล็อกความทุกข์มันก็เอาจากหลักสูตรของ5กุญแจมหัศจรรย์เนี่ยมาใช้ แต่เราก็อธิบาย ในแบบ ปลดล็อกแต่จะบอกไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน5กุญแจเนี่ย มันอธิบายในรายละเอียดที่แตกแขนงออกไปได้อีกเยอะเลย แต่พอคุณมีพื้นฐานตรงนี้ปั๊บเนี่ย คุณมองออกถึงความจริงในชีวิตได้เนี่ย คุณก็จะมีความสุขได้การลดละความโลภความโกรธความหลงมันก็เบาลงได้ เมื่อใดก็ตามที่คุณลดตรงนี้ได้ชีวิตคุณก็จะเบาครับ แล้วนี่คือ รายการสุขเกษม Good Talk รายการที่นำเรื่องราวดีๆ มีสาระมีประโยชน์มาบอกคุณ วันนี้ก็เป็นวันที่ 27 เดือนเมษายน ประเทศของเราประเทศไทยที่อยู่กันก็จะมี เรื่องของ ไวรัสโควิดระบาดอยู่นะครับ เดินทางไปไหน อย่าลืมใส่ ปิดทั้งจมูกและปาก ล้างมือบ่อยๆแอลกอฮอล์พยายามมีติดตัวไว้ อย่าประมาทครับเราเห็นแล้วเวลาเพื่อนๆใน Facebook หลายท่าน ที่เป็นส่งมาเราก็จะเห็นว่าเขา มีความทรมานมากนะครับสุขภาพต้องรักษาครับ สำคัญมากครับดังนั้นสุขภาพกายก็ส่วนหนึ่งสุขภาพจิตที่มีเกี่ยวกับใจ ต้องรักษาด้วย การรักษาวันนี้ก็คือต้องรักษาด้วยพลังของความเงียบสงบครับ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยาก พัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น แม้แต่หลังจากตายไปแล้วมันจะดีเดินทางเส้นทางดีขึ้นศึกษา5กุญแจมหัศจรรย์ มาเรียนที่ FocusMindForum และอย่าลืมใช้พลังความเงียบสงบ เป็นประจำของชีวิตนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนรักทุกคนครับรักทุกคนครับสวัสดีครับ